วิธีลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิตอล wallet หนึ่งหมื่น บาท ผ่านแอปทางรัฐอย่างถูกต้อง สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่กำลังรอคอยเงินดิจิตอล wallet อยู่นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ซึ่งทางรัฐบาลเปิดให้ประชาชนทั่วไปนะครับ ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิตอล wallet หนึ่งหมื่น บาท ผ่านแอปทางรัฐนะครับ สำหรับวิธีการลงทะเบียน เงินดิจิตอล wallet หนึ่งหมื่น บาท ผ่านแอปทางรัฐนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เพียงแต่นะครับให้เรานะครับเตรียมเอกสารและอุปกรณ์ให้ครบก่อนนะครับหนึ่งเลยนะครับแอปทางรัฐนะครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะครับ สอง บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้กรอกข้อมูลนะครับ เมื่ออุปกรณ์และเอกสารของเราครบถ้วนทุกอย่างนะครับ เรามาลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิตอล wallet หนึ่งหมื่น บาทไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ให้เรานะครับเปิดแอปทางรัฐขึ้นมานะครับ กดตรงที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการ จากนั้นนะครับให้เราอ่านข้อความบนแอปทางรัฐนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราอ่านรายละเอียดแล้วก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ กดถัดไป อ่านข้อกำหนดเงื่อนไขต่างๆนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกต้องยอมรับเงื่อนไข แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ อ่านข้อกำหนดความเป็นส่วนตัวต่างๆนะครับ แล้วก็กดถูกต้องยอมรับเงื่อนไขก่อนนะครับ แล้วก็กดปุ่มยอมรับได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากรอกบัตรประจำตัวประชาชน และเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนให้ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มตรวจสอบข้อมูลได้เลยนะครับ อ่านข้อความแจ้งเตือนนะครับ ถ้าข้อมูลของเราถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องสามารถแก้ไขได้นะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ ให้กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับ กรอกคำนำหน้านะครับ ชื่อภาษาไทย นามสกุลภาษาไทยนะครับ วันเดือนปีเกิดให้ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อได้เลย เตรียมตัวสแกนใบหน้า กดเริ่มต้นสแกนใบหน้าได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราสแกนใบหน้านะครับ โดยทำตามแนะนำจากแอปนะครับ อย่างเช่น ให้เราหันซ้ายหันขวา หรือขยับใบหน้าช้าๆนะครับ ทำตามแอปแนะนำเลยนะครับ เมื่อเราสแกนใบหน้าสำเร็จนะครับ จะขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ รับข้อมูลการลงทะเบียนนะครับ จากนั้นให้เรารอการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ว่าคุณสมบัติของเราตรงตามเงื่อนไขเงินดิจิตอล wallet หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่นะครับ ให้เรารอก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่หน้าแรกของแอปทางรัฐนะครับ เมื่อเรามาที่หน้าแรกของแอปทางรัฐนะครับ จะมีข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ จะมีสถานะบอกความคืบหน้าในการ ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิตอล wallet หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นั่นหมายความว่าเราได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการเติมเงินดิจิตอล wallet หนึ่งหมื่น บาทเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นให้เรารอการอนุมัตินะครับ ก็เสร็จขั้นตอนในการลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิตอล wallet หนึ่งหมื่น บาทแบบง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Cyber Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ และความคืบหน้าในการลงทะเบียนเงินดิจิตอล wallet หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สวัสดีครับ